ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่าเอ็มวีมากมา
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตรา โฟร์ เอส เฮิร์บ
ย มีให้ดังใจชุมทางฮอตโชว์
สนับสนุนโดย Golden Moringa Oil ปัญญาเนเชอรัล
โชว์โดนโดย
บริษัท We Care Health Product
เรื่องเล่าเด็ด เพลงเพราะเพราะหนังสั้นหาหาจะทำให้คุณเพลิดเพลินใจ
Herbal Pantasia
ได้ผ่อนคลาย
The e p u t
ก่อน
Hand and Nails Cream
นอน พี่นกบริพันธ์ชวนคุยทุกเรื่องแขกรับเชิญแวะเวียนมาหา พี่เอกน้องปอ
ครับขอต้อนรับสู่รายการชุมทางฮอตโชว์นะครับกับผมหมอทรงกฎนะครับแล้วก็แขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับคุณหมอแคร์ครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ต้องขอต้อนรับพิธีกรนะครับก็คือคุณปิ่นนะครับแล้วก็คุณดาด้านะครับ
เดี๋ยวนะ ปกติพิธีกรอะต้องขอเชิญ เดี๋ยวนะ
ขอเชิญพิธีกร
วันนี้ เรามาเชิญพิธีกรเข้านะคะ
เราตอนตอนนี้ทุกอย่างมันมั่วไปหมดแล้วค่ะสเปซสปะมาก แต่ใดๆแล้ว คนที่จะมาให้ความรู้กับเราจริงๆ ก็คือคนที่เปิดรายการให้เราเมื่อกี้นี่แหละนะคะนั่นก็คือคุณหมอสวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีกันอีกรอบหนึ่งนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชุมทางฮอตโชว์นะคะ
ค่ะ
รายการเราก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและเสียงเพลงนะคะ
ค่ะ
แน่นอนว่าทุกๆ ช่วงเราก็จะมีเพลงเพราะๆนะคะ สุขภาพกายที่แข็งแรงต้องมาพร้อมกับสุขภาพจิตที่ดีด้วยใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ครับ
เออนะคะ ฟังเพลงเพราะๆแล้วก็สาระความรู้ก่อนนอนแบบนี้นะคะ จะได้หลับฝันดีแล้วก็ได้ความรู้ไปนำนำไปปรับใช้ในชีวิตได้ด้วยนะคะสำหรับ สอง สาม สี่ อี พี ที่สอง สาม อี พี ที่ผ่านมา เราทำทั้งยำยำคะน้าตับหวานอ่าเป็นน้ำสมุนไพรก็ทำมาแล้ว
ครับ
อ่า
เป็น สามสหายดับร้อนในอ่า
ครับ
อืม
แล้วเมื่อ อี พี ที่ผ่านมาก็จะเป็น ต้มมะระหมูสับ
ใช่
อ่านะคะ
อืม
สามเมนูที่ผ่านมาบอกเลยว่าท่านผู้ชมสามารถไปดูย้อนหลังได้เลยสำหรับใครที่ดูไม่ทันนะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้จริง เพราะว่าแต่ละสูตรเนี่ยมันซ่อนคุณประโยชน์เอาไว้มากมายคุณหมอก็ได้บอกไปแล้วว่าแต่ละเมนูเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไรอะไรก็สำหรับใครที่มีปัญหาทางด้านไหนก็สามารถเลือกนำไปปรับใช้กับสุขภาพตัวเองได้เลยนะคะ
อ่า
และสำหรับวันนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะก็ยังคงเปิดแผงเปิดตลาด เปิดครัวกันอยู่
เหมือนเดิมเลยค่ะ
ถูกต้องดาด้าค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เมนูที่คุณหมออยากจะมานำเสนอให้กับน้องปิ่นดาด้าแล้วก็ท่านผู้ชมได้รู้จักเนี่ยคือเมนูอะไรคะ
เห็ดสามอย่างตุ๋นสมุนไพรจีนครับ
ว้าว
ว้า วชื่อน่าทานมากเลยค่ะ
ฟังดูแบบมีความขลังเออ
ใช่ค่ะ
ดูแบบมีมานานแล้วเป็นสูตรโบราณโบราณอย่างนี้
อ่า
เดี๋ยววันนี้ต้องลองกันดู
เราเอาสูตรยาต้มของจีน
ค่ะคุณหมอ
มาทำเป็นอาหารค่ะ
อุ้ยตาย ถ้าสมมติว่าเราพูดกันแบบชาวบ้านพูดแบบอุ้ย สูตรแบบยาจีน ตุ๋นยาจีนมันดูมันดูทำยากไหม
ค่ะ
มันดูยิ่งใหญ่ มันดูแบบต้องให้หมอต้องให้หมอจีนมาตุ๋นให้หรือเปล่าแต่วันนี้คุณหมอก็นำมาปรับ
ใช่ดูยิ่งใหญ่มากๆค่ะ
ให้ท่านผู้ชมทางบ้านหรือใครก็ตามแต่สามารถทำตามได้ใช่ไหมคะ
สามารถทำตามได้
ใช่
สำหรับเห็ดสามอย่างที่เราจะใช้ในวันนี้เป็นวัตถุดิบหลักมีเห็ดอะไรบ้างคะคุณหมอคะ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเราสามารถใช้เห็ดอะไรก็ได้ครับขอ
แต่ขอให้เป็นสามอย่าง
ใช่ครับขอให้เป็นสามอย่าง
สามอย่างขึ้นไป
อ่
ขึ้นไป
ทรัฟเฟิลได้ไหมคะ
า
อ๋อก็โอเคเลยครับ
ได้ค่ะ
หนูอาจจะ
ได้เลย
ถนัดไปในทางแบบ
<laughs> เออติด
ทรัฟเฟิลนิดนึง
ติดแกรมนิดนึง
เห็ดนางฟ้าไม่ค่อยได้ทานเลยคุณหมอจะเป็นทรัฟเฟิลทรัฟเฟิลอะไรก็ได้ก็ย่อมได้แล้วแต่เพราะอะไรถึงอะไรก็ได้ล่ะคุณหมอทำไมมันถึงไม่แบบ ไม่ตายตัวว่าควรเป็นเห็ดนี้
เจาะจงใช่ไหม
ครับ
เออ
คะ
โดยปกติแล้วต้องบอกว่าเห็ดเนี่ยเป็นอาหารทดแทนของผู้ที่เป็นมังสวิรัติและไม่สามารถกินโปรตีนจากเนื้อสัตว์ได้
อ๋อ ค่ะ
ครับตัวเห็ดเนี่ยปกติมันจะมีกรดอะมิโนจำเป็นอยู่ที่
ค่ะ
ค่ะ
ทำให้ร่างกายได้รับไปแล้วไปซ่อมแซมส่วนต่างของร่างกาย
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเผื่อกินแค่อย่างเดียวครับอะมิโนจำเป็นอาจจะไม่เท่าเทียมเนื้อสัตว์เพราะฉะนั้นถ้า
อืม
อาจจะไม่ครบ
กินเห็ดเนี่ยมารวมกันสามอย่างอะไรก็ได้ขึ้นไปครับกรดอะมิโนจะครบหรือว่าใกล้เคียงกับตัวเนื้อสัตว์
ค่ะ อ
ครับก็
อืมื
ม
เลยอาจจะเห็นว่าเวลามีเขาแนะนำอาหารสุขภาพก็แนะนำกินเห็ดสามอย่าง
อืมเออใช่ใช่
หรือเห็ดสามอย่างขึ้นไป
ถ้าเราอยู่ตามร้านอาหารก็จะแบบแกงเลียงเห็ดสามอย่างเอ
อ่
อ่า
อชื่อเมนูเขาเขียนอย่างนี้เนอะแบบ
า
ใช่ครับ
ว่าแกงเลียงแบบเห็ดสามอย่างแกงเห็ดสามอย่างอะไรอย่างนี้นะ
ใช่
ใช่ค่ะ
คะสำหรับวันนี้แต่ว่าจริงๆเราใช้เห็ดอะไรก็ได้แต่เห็ดที่คุณหมอนำมาวันนี้ก็จะเป็นอันนี้เลยใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นเห็ด
มีเห็ดอะไรบ้างคะ
อ่ะเงียบกันหมด
อ่า
ซึ่งจะบอกเอาเห็ดสามอย่างอะไรก็ได้ครับเห็ดเห็ดนางรม
เขาเรียกว่าเห็ดอะไรอ่ะ
<laughs> ชนฟิว
ใช่ไหม
เนี่ยคนซื้ออะไร
อันเนี้ยเห็ดอันเนี้ยเห็ดหูหนูอันเนี้ยเห็ดอะไร เห็ดนางฟ้า
เห็ดอะไร เห็ดนางฟ้า
เห็ดอันนี้เห็ดเข็มเหรอ
ไม่ใช่เห็ดเข็มเห็ดอะไรอ่ะ
ชุมทางฮอตโชว์ สนับสนุนโดย พิมลครีมสมุนไพร ครีมอินเซรั่ม ดี ซี ทู Double Charm G-Well by G-More Sky Herb White and Clean Toothpaste by Sky Oral Care
แล้ววันนี้สามเห็ดที่เราเตรียมมาใช่ไหมคะคุณหมอก็จะเป็นเห็ดนางฟ้าเห็ดหูหนูแล้วก็เห็ดชิเมจินะคะ
ครับ
ไม่มีทัฟเฟิล ไม่บอกหนูไม่งั้นที่บ้านหนูเยอะมากคุณหมอหนูซื้อที่เป็นกิโลเลยดู
อืม
โอ้โห
รวยไหมดาด้าที่ดูรวยไหม
<laughs> ดูเลยค่ะ
ดูแกรมมากค่ะดูแกรม
เห็ดสามอย่างเห็ดสามอย่างในวันนี้นะคะคุณหมอแล้วแต่ละเห็ดเนี่ยเขามีสรรพคุณหรือว่าฤทธิ์ต่างกันไหมคะคุณหมอหรือว่าก็ใกล้เคียง
สรรพคุณ ครับ โดยปกติใกล้เคียงครับแต่สิ่งที่เห็ดมีเลยนะครับก็คือเบต้ากลูแคน
อืม
อ่
อืม
อ่า
าค่ะ
คือคืออะไรนะคะคุณหมอเบต้ากลูแคนคือชื่อ
เป็นสารตัวหนึ่งที่ออกฤทธิ์ในการช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายครับเพราะฉะนั้นเวลาคนที่แบบ
อืม
เป็นโรคทางภูมิคุ้มกันหรือป่วยง่ายเป็นหวัดง่ายครับการกินเบต้ากลูแคนเข้าไปจะทำให้เรารู้สึกว่าสดชื่นขึ้นเนื่องจากเบต้ากลูแคนมันจะไป
ค่ะ ค่ะ
ทำลายพวกสารอนุมูลอิสระในร่างกายที่เกิด
ค่ะ
เบต้ากลูแคนนอกจากนี้เบต้ากลูแคนยังช่วยกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวค่ะ
ขึ้นมา อืม
ค่ะอืม
ให้ช่วยดักจับเชื้อโรคต่างๆในร่างกายืเรานะคะแล้วก็เป็นสารเบต้ากลูแคนในเห็ดเนี้ยนอกจากจะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันแล้วยังมีผลงานวิจัยพบว่าลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วย
อ ม ค่ะ
โอ้โฮ
ค่ะลดความดันได้ด้วย
ค่ะ
อืม
ค่ะก็คือมีอยู่ในเห็ดจริงเบต้ากลูแคนมีอยู่ในหลายอย่างเลยนะคะ
ค่ะ
อ่าข้าวโอ๊ตด้วย
อืม
เห็ดด้วยยีสต์ด้วย
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเมนูนี้เราก็เลยเป็นเมนูกระตุ้นภูมิคุ้มกันค่ะ
อืม
นอกจากเราใช้สมุนไพรจีน
ค่ะนี่
ที่ที่มีเป็นตำรับยาจีนเลยนะคะที่เป็นยา
โอ้สูตร
ค่ะ
ต้ม
เฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทานยากแต่พอเราเอามาตุ๋นกับเห็ด
อืม
ปรุงรสนิดหน่อยกลายเป็นทานเป็นอาหารอร่อยๆได้เลย
นิดหน่อยจริงใช่ไหมคะในนี้มีอะไรบ้างคะอันนี้คือที่เราจะนำไปผสมกับเห็ดเลย
ใช่ครับอันนี้คือเราจัดเซตมาสำหรับการใช้ต่อหนึ่งครั้งการกิน
ใช่ค่ะ
อ
ค่ะ
อยู่แล้วครับ
า
ค่ะ
ก็จะมีเขาเรียกว่าเห็ด ไม่ใช่เห็ดครับ โสม
อ่า
มีโสมอเมริกาครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับมีโสม เขาเรียกว่าตังเซียมครับแล้วก็โสมอีกอย่างหนึ่งคือไทจูเซียม
ค่ะ อื
อ่าซึ่งสามชนิดนี้เวลาใส่เข้าไปครับมันจะทำให้มีการกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีมากครับ
ม ค่ะ
และอีกตัวหนึ่งเราจะใส่เข้าไปเพราะเห็นมีผู้หญิงเยอะเราต้องการที่จะบำรุงเลือดด้วยเราเลยใส่ตังกุยเข้าไปด้วย
อืม ค่ะ ตังกุย
คืออะไรอะคะตังกุยค่ะ
ใช่ครับ ตังกุยเป็นสมุนไพรจีนตัวหนึ่งครับที่ช่วยในการบำรุงโลหิตสตรีให้มีการขับออกได้ดีขึ้นเพราะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จะช่วยในคนที่ปวดประจำเดือนได้
อ๋อ
ค่ะคุณหมอแล้วอย่างโสมอย่างเงี้ยมันหามันหาซื้อยากแล้วราคามันสูงไหมเพราะว่าบางทีแบบเออชาวบ้านดูแล้วจะมาเอาโสมมาทำเป็นซุปอุ้ยมันจะแบบราคาสูงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าถ้าเผื่อเราเอาสูตรตามที่บอกไปนะครับสามตัวเนี่ยไปหาซื้อตามร้านขายยาทั่วไปสามารถหาซื้อได้ครับแล้วใช้ครั้งหนึ่งไม่เยอะเราจะเห็นว่าเนี่ยทุกหม้อเบ้อเร่อเลยเราใส่แค่นี้เองครับ
ค่ะ อืม ขอดูหน่อยนะ อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือ
ต้องเป็นร้านขายยาจีนเนาะ
หนึ่งหยิบมืออ่าเล็กๆครับไม่ต้องถึงกำมือแค่หยิบมือก็เพียงพอนะครับ
อ๋อค่ะ โสมคืออันไหนคะอันนี้เหรอ
ค่ะ
ทั้งหมดคือโสมหมดเลยครับ
ทั้งหมดคือโสมเหรอคะอ๋
อ๋อ
เป็น
ใช่
ทั้งหมด
โสมสามชนิดรวม
ครับ
เลย
อ
กันค่ะ
ค่ะ
ใช่อันนี้คือรวมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อ
หนึ่งถุงต่อหนึ่งมื้อใช่ไหมคะ
โอเค
ใช่ปริมาณต่อการทำหนึ่งครั้งก็ประมาณนี้
ต่อหนึ่งหม้อเหรอ
ใช่หนึ่ง
ค่ะเดี๋ยวกล้อง
ค่ะ
หม้อสามารถเก็บไว้กินได้สามสามวันครับ
แพน
ใช่ก็แต่ก็ใช้นิดเดียวเลยนะคะ
อ๋อ
ใช่แล้วเวลากินก็คือให้กินวันละหนึ่งถ้วย
ใช่ค่ะ
อ่าหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยชาครับ
ค่ะ ไม่ควรเยอะกว่านั้น
กินเยอะกว่านั้นก็ได้ครับแต่จะเปลือง
แค่นั้นแหละไม่มีอะไร
โอเค เพราะเปลืองค่ะ
ก็แค่จะเปลืองแค่นั้นเอง
ใช่ครับแต่
ค่ะ
มีเห็ดทั้งสามอย่างแล้วมีเอ่อสมุนไพรจีนแล้วยังมีอะไรอีกไหมคะคุณหมอคะ
ดี ต้องบอกว่าที่เรา ใช้สมุนไพรจีนเข้ามาเนื่องจากว่าเราต้องการตุ๋นให้มันมีสารสำคัญออกมาเยอะที่สุด
ค่ะ
เราก็เลยใส่รวมกับเห็ดที่ต้องการตุ๋นเพื่อนำเบต้ากลูแคนออกมา
อืม
ครับนอกนั้นก็จะเป็นการปรุงรสเพื่อให้เขาเรียกว่ารสชาติดีขึ้น
ค่ะทานง่ายขึ้น
ครับ ทานง่ายขึ้นถ้าเผื่อคนบางคนบอกว่าอ้าวไม่อยากกินเห็ดกินโปรตีนได้ไหมกินได้ครับ
ค่ะ
ถ้าสูตรเนี้ยจริงๆโบราณให้ใช้ไก่ดำอ๋อใช่ตุ๋นไก่ดำจะออกฤทธิ์ได้ได้ดีและเร็วมากหรือไม่มีก็ทำเป็นกระดูกหมูอะไรพวกนี้ก็ได้ครับไม่มีปัญหา
อ๋อโอ้ยเคยได้ยินเคยได้ยินไก่ดำไก่ดำ ค่ะ ค่ะ อื มนะคะแต่อันนี้ก็คือเหมาะกับสายแบบ
ไม่ทานเนื้อสัตว์
มังสวิรัติ
ใช่
ใช
มังสวิรัติใช
เออ่ทานได้เลยนะคะแล้วเมนูนี้แนะนำน้องดาด้าเพราะว่าคุณหมอคะน้องดาด้าเป็นคนป่วยง่าย
่
ใช่
ค่ะ
เป็นหวัดง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง
ค่ะ ทานสูตรนี้เลยค่ะ
นี่เลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำยังไงน้องจะได้เอากลับไปทำที่บ้านได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ชุมทางฮอตโชว์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตรา โฟร์ เอส Herb
อ่ะคุณหมอเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะคุณหมอค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ
เสียเวลา ได้ค่ะ
เดี๋ยวหนูเปิดเดี๋ยวหนูเปิดให้เปิดไว้ก่อนตอนอุณหภูมิต้องเป็นยังไงคะเวลาดื่มควรจะอุ่น
อันนี้สูงสูงขึ้นไปหน่อยได้ค่ะ
อ่าโอเค
เพราะว่าสมุนไพรพวกนี้เขาเขาเป็นเป็นเป็นแก่นเป็นสมุนไพรแห้งการที่จะเอาสารสำคัญออกมาก็ต้องใช้ความร้อนหน่อยนึง
ค่ะ อืมโอเคค่ะโอ
ค่ะ ได้ค่ะ
ก็ตั้งน้ำให้เดือดครับ
เค ค่ะคุณหมอค่ะ
ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะอันนี้แล้วก็เดี๋ยว
อย่างเห็ดนี่ยังไงควรควรซอยไหมคะเห็ดต้องซอยไหมคะ
เอามีดไหมคะ
ยิ่งเล็กยิ่งดีค่ะ
อ่า
เพื่อจะได้ให้สารเบต้ากลูแคนออกมาเยอะที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
ระหว่างนี้เราก็ใส่สมุนไพรไปต้มรอก่อนได้เลยครับ
ได้ค่ะคุณหมอหนูขออนุญาตค่ะ
ก็หนึ่งหม้อเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นโสมใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็หนึ่งหยิบมือครับอันนี้คือจัดอัตราส่วนมาแล้วหนึ่งหยิบมือ
แต่อันนี้อันนี้ใส่ได้เลยเพราะจัดอัตราส่วนได้แล้วให้แล้วคุณหมออย่างโสมเนี่ยจริงไหมที่เขาบอกว่าโสมเนี่ยโสมที่ดีที่สุดอยู่ที่ไหนคะ
ใส่ได้เลยครับ โสมที่ดีที่สุดจริงๆเออไม่ใช่ครับคำถามที่ดีนะครับ
ค่ะ
โสมที่ดีที่สุดคือโสมที่ขึ้นอยู่ในภูมิภาคตัวเอง
อ่า
จะเหมาะสมกับธาตุที่สุดครับ
ก็คือเป็นคนจีนควรจะกินโสมจีนเป็นคนไทยควรจะกินโสม
ใช่ครับ ก็ โสมไทย
โสมของแผ่นดินไทยที่มาจากดิน
ใช่ครับ
อ๋อ
ไทยอืม
โสมไทย ถ้าเป็นตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเจียวกูหละนะครับจะ
เจียวกู่หลาน
จะเหมาะสมกับภูมิภาคไทยเพราะมีการขับความร้อนได้ดี
ค่ะ อืม
ครับถ้าโสมเกาหลีก็จะมีการกระตุ้นพลังไฟได้ดีครับเพราะว่าเขาอยู่ในเมืองหนาวถ้าเผื่อเราเอามาทำเป็นยาแล้วหรือเอามาผสมอัตราส่วนเนี่ยสามารถกินได้ครับอยู่ภูมิภาคไหนก็กินได้
ค่ะ อืม
ครับ
อันนี้เราซอยแบบเล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะคะหรือถ้าสมมติเราอยากทำให้เด็กทานปั่นก็ได้เหมือนกันค่ะเพื่อให้ทานง่ายหน่อยเมนูนี้จริงๆเหมาะสำหรับช่วงที่โควิดระบาดไวรัสระบาดต่างๆนะเพราะมันเป็นเมนูที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันเสริมภูมิคุ้มกันค่ะ
อื ม อ๋อแล้วแล้วอย่างคนที่เขาเป็นโควิดอะค่ะแล้วเป็นในสถานการณ์ที่เป็นลองโควิดอะค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือแบบช่วยด้วยใช่
โอ้นี่
อันนี้คือส่วน
ช่วยเลย
ไหมคะ
ตัวเลยใช่ไหมคะ
ค่ะส่วนตัวเลย
ช่วยเลยค่ะ
อันนี้คือตัวที่จ่ายให้ผู้ป่วยในคลินิกกินเลย
ค่ะ
ค่
ครับคน
โอ้
ะ
ใช่ค่ะ
ที่เป็นลองโควิด
ค่ะ
คนที่มีโรคประจำตัวที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันอย่างเช่น เอสแอล
ค่ะ
อี เนี่ยครับ
อืม
ค่ะ
อืม
เราก็จะให้สูตรนี้ไปให้เขาไปหากินต้มกินได้เลยครับ
ค่ะ
อ๋อ
ขอเมาส์สนุกสนุกระหว่างที่หมอแคร์กำลังเตรียมเห็ดนะคะว่าน้องดาด้า
ค่ะ
เจอคุณหมอปุ๊บมีการเตรียมกันพี่ปิ่นเดี๋ยวให้คุณหมอดูให้หนูแล้วไม่บอกว่าหนูเป็นอะไรเอ๊
ใช่
พอคุณหมอจับเท่านั้นแหละปอดไม่ดีโอ้โห
แมะแมะเลยใช่ตรงตรงมากเลยค่ะชัดเลยค่ะ
ชัดเลยใช่ไหมคะ อืมอย่างน้องดาด้านี่คือเป็นโควิดมาแล้วสามรอบ
ใช่ค่ะเป็นมาสามรอบค่ะ
หนูก็เหมือนกับหนูกลัว
ครับ
เมนูนี้เลยนะคะ
ว่าตัวเองจะแบบไม่อินเทรนด์ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมี
คือติดทุกรอบเลยค่ะ <chuckles>
สามารถเสริมได้นะครับในในซุปตัวนี้ถ้าเผื่ออยากให้ออกฤทธิ์เรื่องของปอดได้ดีขึ้นเราอาจจะใส่ขิงฝานเข้าไปด้วย
ค่ะ ขิงฝังเหรอคะ
ใช่ ขิงขิงแบบฝักนะครับเป็นขิงแก่แล้วก็ฝานแล้วก็ทุบแล้วก็ใส่ลงไป
อ๋อค่ะ ค่ะ
จะช่วยทำให้การเดินลมในปอดดีขึ้นครับ
คือขิงจะช่วยในด้านลมโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ลมในปอดครับ
เดี๋ยวต้องลองทานแล้วค่ะ
ต้องลองต้องลอง
จะเห็นว่าน้ำโสมก็จะมีสีเริ่มออกมาแล้วนะ
แต่ขิง มีกลิ่นด้วยค่ะหอมมาก
ใช่มีกลิ่นหอม
ค่ะค่ะใช่
คุณหมอแต่อย่างขิงเนี่ยกินมากเกินไปก็ไม่ดีใช่ไหม
ถูกต้องครับอย่างที่บอกคือสมุนไพรตัวเดียวเนี่ยกินมากไปไม่ดีมันจะออกฤทธิ์บำรุงเฉพาะอย่าง
ค่ะอ๋อ ค่ะ
เพราะนั้นถ้าเผื่อเรากินขิงอาจจะต้องมีการสลับไปอย่างอื่นหรือกินสมุนไพรตัวอื่นร่วมด้วย
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ครับ
อุ้ยเริ่มหอมแบบ หอม
กลิ่นสมุนไพรอะ
ครับ
ใช่
ใช่
ค่ะหอมมาก
กลิ่นโส ม
แล้วบางคนแบบอยากได้บำรุงอื่นๆเพิ่มด้วยอยากใส่เกากี้ใส่หวยซัวก็ใส่ได้หมดครับ
จริงๆถ้าเราอยากเหมือนเราอยากจะเสริมอะไรเราก็สามารถใส่ลงไปได้เลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ เพราะมันคืออาหารใส่รากผักชีใส่อะไรก็ได้
แต่ว่าอย่าอย่าให้ฤทธิ์อย่าให้ฤทธิ์ขัดแย้งกัน
ใช่
ค่ะ
เก๋ากี้นี่ช่วยด้านสุขภาพเยอะไหมคะคุณหมอคะ
ก็เกากี้ก็ช่วยหลักๆเป็นเรื่องของการบำรุงเลือดโดยเฉพาะเลือดที่สายตา
ค่ะ อ๋อเลือดที่สายตา
ใช่
ค่ะ เพราะว่าดาด้าจะเห็นแบบในกระเพาะปลา
อืม
หรือว่าพวกบักกุเตอะค่ะที่เขาใส่กันใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วปกติเรากินไหมหรือเราเคี่ย
เคียร์ค่ะ
อ๋อ
พูดแบบ
ถือว่าซดซดซดน้ำแล้วสกัดออกมาแล้ว
จริงใจมากค่ะ
<laughs> แต่ต้องกลับไปกินแล้วค่ะเพราะว่าประโยชน์แบบดีมากๆเลยค่ะ
ต้องกลับไปกิน ใช่ครับ
แต่จริงๆเก๋ากี้อร่อยนะ
ครับ
อร่อยนะคะ
ค่ะอร่อยค่ะ
แล้วที่บอกคืออ่าอย่าไปใส่ตัวที่ขัดแย้งกัน
ค่ะ
ตัวที่ขัดแย้งกับฤทธิ์ร้อนคือฤทธิ์เย็นครับเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะใส่กับย่านางไม่ได้อะไรพวกนี้ครับ
อุ้ยอันนี้ก็ต้องแอบแบบแอบมีความรู้นิดนึง
ค่ะ
ใช่
แอบต้องศึกษานิดนึงนะคะว่า
ต้องห้ามกินรวมกัน
สมุนไพรตัวไหนเป็นฤทธิ์อืม
แยกกันด้วยใช่ค่ะ
จริงเมนูอาหารทุกทุกทุกอันที่เราเลือกมาเราคัดมาแล้วค่ะว่าอันไหนเข้ากันได้อันไหนเสริมมิตรกันได้
ใช่ ค่ะ
คืออยู่ที่บ้านก็สามารถทำกินได้ง่ายๆเลยนะพี่ปิ่น
ถูกต้องและอีกที่สำคัญก็คือเห็ดเหล่านี้ราคาถูกด้วยดาดา
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เนาะ
ใช่ครับ
ซื้อได้ง่ายด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่คุณหมอสอนทำอาหารมาเนี่ยตั้งแต่ อี พี แรกๆเนี่ยแต่ละเมนูคือราคาถูกทั้งนั้นเลย
ใช่ราคาดี
ใช่ครับ
ราคาถูกมากหาซื้อได้ง่ายตามตลาดตาม
มาก ใช่
ครับ
ห้างสรรพสินค้านะคะและที่สำคัญก็คือทำเองได้ง่ายๆเลย
ค่ะ
ครับ
ที่บ้าน
ใช่ค่ะ
นะคะ
แต่ข้อสังเกตคือมันเป็นของราคาถูกแต่พอไปอยู่ในร้านสุขภาพราคาสูงมาก
ราคาแพง
อ๋อ
นั่นแหละเราก็เลยมาแจกความรู้ฟรีๆเลยให้ทุกคนกลับไปใช้ได้
จะได้ไม่ต้องไปจ่ายเงินให้ใครเออนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
ทำกินเองได้ง่ายๆเลยท่านผู้ชมค่ะสำหรับเมนูนี้ก็จะเหมาะกับคนที่เขาเรียกอะไร
เอ่อป่วยง่าย
ชอบป่วยง่ายเออ
มีปัญหาเรื่องภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกันนะคะ
อืม ตอนนี้กลิ่นกับน้ำก็จะเริ่มออกมาแล้วครับแต่เราก็จะ
เป็นหวัดบ่อยเป็นภูมิแพ้บ่อยนะคะ
เริ่มเริ่ม
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องภูมิคุ้มกันหรือช่วงที่
ลง
หอมมาก
ที่มีพวกเชื้อไวรัสระบาดทั้งหลายแหละเมนูนี้คือแนะนำเลย
ค่ะ โควงโควิด
ใช่
ครับ
ป่วยเป็นโควิดอยู่ก็คือจัดได้เลยเมนูแบบนี้
ค่ะ
เดี๋ยวลองชิมน้ำตุ๋นโสมดูครับว่ารสชาติยังไง
นะคะ
ได้ค่ะ คุณหมอก่อนไหมคะหรือว่าคุณหมอรู้แล้วว่าเป็นยังไง งั้นหนูจะชิมให้ โอ้ หอมมาก
เป็นไงบ้างคะพี่ปิ่นคะ
เป็นไงคะ
มันคือยาจีน
มันคือ ลูกของบอระเพ็ด
โอ้โห
เป็นอันดับสองจับมือถ้าเป็นนางงามคือจับมือกับบอระเพ็ด คือมีความขมแต่ รับได้ไม่แย่ไม่ถึง
รับได้
ชุมทางฮอตโชว์
อ่ะดาด้า
ที่ที่ลองชิมก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะลองใส่กับ
อ้า หนู
อ่า
ตัวของ
จะได้เห็นความแตกต่าง
เบสโปรตีน
ใช่ว่าเอามาทำอาหารแล้วมันทานง่ายขึ้นมาก
ว่า อ่าคุณหมอเดี๋ยวหนูให้น้องดาด้าหน่อย
ไม่รอดเช่นกัน
ต้องลองต้องลองเกิด
ขอบคุณ
ค่ะ
มาชีวิตหนึ่ง
ค่ะ
เกิดมาชีวิตหนึ่ง
ได้เลยค่ะคุณหมอลองชิม
ต้องได้ลอง
มันไม่ได้
ไหมคะ
อ๋อผมชิมบ่อยแล้วครับ
ขมขนาดนั้น ไม่เชื่อ มีความขม
แต่กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
แต่ไม่ได้ขมขนาดนั้น
อืม
ไม่ได้ขมเวอร์แต่ขม
อืมไม่ไม่ไม่ได้ขมค่ะไม่ได้ขมมากไปค่ะทานได้ค่ะ
นี่คือยังออกมาไม่หมดนะคะเพราะว่าเราเพิ่งตุ๋นได้ไปนิดเดียว
แปลว่ายิ่งตุ๋นนานจะยิ่งเข้มขึ้นเข้ม
ใช่
ใช่ครับ
ขึ้น
ค่ะรสชาติก็จะยิ่งเข้มขึ้นค่ะ
แต่พอตุ๋นกับเนื้อสัตว์ปุ๊บหรือเป็นโปรตีนปุ๊บอะครับ
อร่อย
มันจะทำให้รสชาติดีขึ้น
กลมกล่อม
โอเคนะหนูไม่ได้แย่ขนาดนั้น
โอเค ค่ะไม่ได้ขมเกินไปค่ะใช่ค่ะมะระขมไปเยอะ
ไม่ขมเข้าเท่ามะระเนาะมะระยิ่งกว่า
อืม
เลยค่ะ
จริงมาละถ้าเราถ้าเราไม่อยากให้ขมมากพอเราต้มแล้วเราทิ้งน้ำก่อน
อืม
แล้วต้มใหม่ได้แต่เนื่องจากเมื่อกี้เราทำแบบอาหารเป็นยา
ค่ะ อืมมันก็ต้องกินอย่างนั้น
เราก็เก็บเก็บสารสำคัญไว้ในนั้น
ใช่
ความขมก็เลยเยอะหน่อย
เพราะว่าความตั้งใจของเราก็คือนำสารสำคัญพวกนี้เข้าไปบำรุงร่างกายรักษาร่างกายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าทิ้งดีกว่าถ้า
ถูก ใช่ค่ะ ใช่
ใช่
จะกินเพื่อที่จะให้มันบำรุงร่างกายก็ไม่ควร
ใช่ค่ะ
ยิ่งขมยิ่งดี
ใช่ค่ะ
ยิ่งปัดยิ่งแปลว่าแบบสารสำคัญเขาออกมาเยอะอืมค่ะ
ใช่ ใช่ เรากินอาหารเป็นยาเนาะ
ค่ะถูกต้อง
อ่า
เมนูนี้ก็เป็นอาหารบำรุงร่างกายเป็นยาได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าก็นั่นแหละปริมาณที่ควรรับประทานก็แค่ควรรับประทานแค่ประมาณทูหนึ่งถ้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับ หนึ่งถ้วยครับ
หนึ่งถ้วยอ่ะต่อไปเราใส่อันนี้ไปเลยแล้วกันนะคะนี่คือเห็ดสามอย่าง
อืม ค่ะอุ๊ยสวยงามมาก
คือยิ่งเล็กเท่าไหร่ได้ยิ่งดีค่ะ
ค่ะ
ยิ่งโดยเฉพาะบางคนถ้าทานเห็ดไม่ได้อย่างน้อยๆให้เบต้ากลูแคนออกมาที่น้ำซดน้ำก็ได้เหมือนกัน
ก็ยังดีก็
ใช่
ใช่ใช่โดยเฉพาะคนป่วยที่เคี้ยวไม่ได้ค่ะแล้วต้องการภูมิคุ้มกัน
ยัง ค่ะ
ที่ออกมาจากน้ำเราก็เราก็ยิ่งต้องซอยเลยค่ะ
ค่ะอืม
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราใส่ได้เลยค่ะคุณหมอ
อันนั้นก็ใส่เลยก็ได้
ช่วยช่วย
เห็ดสามอย่าง
กลิ่นหอมมาก
คุณหมอคะปกติเครื่องยาจีนนะคะนอกจากทำเมนูนี้ได้แล้วยังสามารถทำเมนูต้มๆเมนูอื่นได้หมดเลยใช่ไหม
หน้าตาดูดีเนาะ
ได้เลยครับ
คะอย่างเช่นเมนูอะไรบ้างคะคุณหมอคะ
ตามปกติแล้วต้องเอามาต้มเป็นสต๊อกครับแล้วเราสามารถนำสต๊อกเนี่ยไปปรุงกับอาหารอย่างอื่นได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่ก็สามารถประยุกต์ได้แต่หลักคือที่เราต้มเพื่อเราต้องการสกัดเอาสารสำคัญออกมาครับ
เผื่อว่า ค่ะ
ครับแล้วเราน้ำเนี่ยไปสามารถปรุงแต่งรสได้ต่างๆนานาเลย
อา
อืม
เผื่อว่าท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านจะได้นำไปทำเมนูอื่นได้ด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะพี่ลูกปัดใช่ค่ะ
หอมไหม มาละมาละแต่จริงๆถ้ามีเวลาเนาะแหละว่ารายการเรามันสั้นถ้า
หอมมากค่ะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งมีเวลามันยิ่งเข้มข้น
ตุ๋น
ใช
ยิ่งตุ๋นนานยิ่
ใช่
่ค่ะ
งอร่อย
จริง
ค่ะยิ่งตุ๋นนานยิ่งอร่อยค่ะ
นะคะ เดี๋ยวต้องมีการปรุงเหรอคะ
ปรุงค่ะหรือหรือ
หนีก่อน หนูล้อเล่นหนูชอบแกล้งคุณหมอหนูชอบแกล้งคุณหมอน่ารักคุณหมอน่ารัก
ไม่จริงๆอาหารมันก็ต้องอร่อยด้วยใช
ใช่ไหมไม่งั้นมันก็ไม่อ่ยากกินก็ไม่เชิญชวูน
ถ กต้องแล้วค่ะ
มันก็ไม่เชิญชวนแต่เดี๋ยวคุณหมอแค่ปรุงใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้วิ่งหนีใช่ไหมอันนี้นี่นั่งจ้องเลยตีมือหยุดหยุดหยุดอย่างเงี้ย
อันนี้รอ
ก็
เป็นคนกินรสจัดรสจัดเหมือนหนูเหมือนหนูหนูกินจัดเหมือนกัน
แล้วแต่จะใส่พริกไทยใส่รากผักชีพวกนี้ได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ใส่พริกไทยนะคะแล้วก็นี่ซอสปรุงรสตัวนี้ใช้ได้นะ
อ่าใส่เลยไหมคะนี่
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยเข้ากับรสชาติเลยแล้วเขาก็ไม่ใส่สีไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วย
อืมอุ้ยอันนี้ก็ทำมาจากถั่วเหลืองอันนี้ก็กินได้เหมือนกันสำหรับเอ่อมังสวิรัติ
ใช่
โอ้แจ่ม
ใช่
อืมเขาทำจากถั่วเหลือง
เลยค่ะ
แล้วถั่วเหลืองมีสารไอโซฟลาโวนนะคะ
สารอะไรคะคุณหมอ
ไอโซฟลาโวนนี่คือเป็นฮอร์โมนทดแทนฮอร์โมนเพศหญิงค่ะ
ค่ะโอ
เป็นฮอร์โม้นเอสโตรเจนเป็นไฟโตเอสโตรเจนจากธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
จริงถ้าเกิดเป็นหญิงวัยหมดประจำเดือนนะคะหรือว่าเป็นวัยทอง
ค่ะ
แนะนำทานถั่วเหลือง
ใช่แต่ก็อย่าแบบไปซื้อหาแล้วดก
ค่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวบอกว่าเอ้าบำรุง
ไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นกินน้ำถั่วเหลืองดีกว่า
เอ้าคุณหมอคุณหมอพูดเองว่าบำรุงเลือดดีบำรุงไวทองไวทองอะไรอย่างนี้ดีไปซดเงี้ยไม่ได้เนาะคุณหมอ
และคือ ใช่ก็เขาเป็นเครื่องปรุงอะเนาะ
เตือนไว้ก่อนเตือนไว้ก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
ไตน่าจะถามหาค่ะถ้าดกอะค่ะ
จริงจริง
เอาละค่ะปรุงรส
เป็นการปรุงเป็นการปรุงนะคะ
นิดนึง
เราค่อยๆปรุงนะครับ
กลิ่นหอมมากเลยอะ
ต้องบอกว่าถ้าเผื่อคนเป็นโรคเนี่ยอาจจะปรุงให้น้อยที่สุดหรือไม่ปรุงเลยนะครั่บ
หอมใช่ไหม ใช แล้วแต่สภาวะโลกของเรา
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราแบบปกติปกติเราจะกินเป็นอาหารชิลๆอร่อยๆแล้วก็ปรุงได้เลยตามชอบ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีพริกไทยด้วยใช่ไหมคุณหมอว้าย
ใช่ค่ะ
ในนี้คือแหล่งรวมแบบ
รสหอม
สมุนไพรและเครื่องเทศเอ
สมุนไพร ค่ะ
ถูกค่ะเนี่ยมันคือการเอายามาทำเป็นอาหาร
อ นั่นน่ะสิ
แล้วดีต่อสุขภาพด้วย
เก่งเหมือนกันนะคะ อืมเก่งมากเลยนะคนที่คิดอะไรพวกนี้
เอาน้อยหน่อย อ่าแล้วเราก็ใส่
ค่ะ
พริกไทย
ค่ะ
หรือจะเป็นพริกไทยดำที่ตำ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 ก็ได้นะอันนั้นก็หอม
อ๋อเป็นเม็ดๆใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะอันนั้นยิ่งจะหอมเลยค่ะ นี่เราก็ใส่พริกไทยตามชอบได้เลยนะคะตามชอบได้เลยยิ่ง
ค่ะ
ยิ่งถ้าเป็นช่วงที่แบบโควิดระบาดไวรัสระบาดเนี่ย
เป็นวงเป็นหวัด
ใช่ค่ะ
ใช่ ถ้าเผื่อเป็นหวัดเป็นอะไรพวกนี้ให้กินพริกไทยดำครับ
ใช
แต่ถ้า
ค่ะ
่
เอ้ยเออกินพริกไทยร่อนคือพริกไทยตัวนี้แหละครับแต่ถ้าเผื่อมีปัญหาเรื่องของการอ่อนเพลียอ่อนแรง
อ่า
ค่ะ
ต้องการบำรุงร่างกายให้ใช้เป็นพริกไทยดำ
อืม
ทำไมอ่ะคุณหมอทำไมมันมันก็พริกไทยเหมือนกัน
ครับถ้าเป็นทางหลักของการแพทย์แผนไทยออกฤทธิ์เป็นคนละระบบครับ
อ๋อยังไงบ้างคะ
อ่าถ้าเป็นพริกไทยร่อนเนี่ยออกฤทธิ์ในระบบลมพริกไทยดำออกฤทธิ์ในระบบไฟครับ
ค่ะ เห็นไหมดาด้า
อ๋อ ต่างกันมากเลยอะ
ใช่
มันจะมีอะไรที่เราแบบ
แค่แบบพริกไทยอะค่ะ
หา
เป็นกิมมิกมากใช่
นิดนึงนิดนึง
อืม
ใช่ค่ะ
นิดนึง
มันจะมีอะไรที่เราหา
อันนี้ก็เป็นน้ำตาลมะพร้าวจากธรรมชาติที่ไม่ผ่านการขัดสีเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะเติมได้หน่อยหนึ่งจริงๆเวลาเราป่วยเรามีอาการเหนื่อยเพลียการได้รับน้ำตาลบ้างก็เป็นเรื่องที่ทำให้เรามีพลัง
อืมรับบ้างไม่ต้องถึงขั้นแบบไม่เอาเลยอย่างนี้ใช่ไหมคุณหมอ
มากขึ้นได้รับบ้าง ใช่ใช่เพียงเติมนิดหน่อยพอให้มีพลังงานในร่างกายเพิ่มหน่อยอันนี้นิดหน่อยแล้วนะ
ไม่นิดนะหนูว่าเกือบหมดเลย เกือบจะหมดทั้งทั้งชามนั้นเลยคุณหมอ แต่มันก็จะมีความหวานจากพวกเห็ดพวกอะไรอยู่แล
ใช่ครับ
อยู่ค่ะอยู่
้ว
อ่า
อ่ะให้ชิมก่อนเพื่อความมั่นใจในตัวเองสักหนึ่งแมตช์
ใช่ใช่ค่ะ
เผื่อไม่มั่นใจ
ใช่เป็นแม่ครัวต้องชิมก่อน
แต่เมื่อกี้ผมเห็นปรุงก่อนแล้วค่อยชิมนะ
<laughs> คุณหมอช็อต feel
อร่อยไหมคะ
อืม ใช้ได้นะ
อ่าโอเคโอเคถ้าใช้ได้แล้วอันนี้
เติมเกลือหน่อยนึงเติมเกลือหน่อยนึงแค่ว่าเติมเกลือหน่อยนึง
เอาเติมเกลือหน่อยหนึ่ง
เติมเกลือหน่อยนึง
อ่าเยอะไหมคะแค่ไหนอ่ะพอไหม
หุยอีก
เยอะอยู่นะคุณหมอ
อ่ะนิดนึงนิดนึงอ่าพอละพอละ
เราจะเปลี่ยนชื่อรายการ
ค่ะ
เสียงเพลงและโรคไต หลอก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 อันนี้ก็ยังคือที่ที่คุณหมอใส่ไปหนูเชื่อว่าคุณหมอก็คุณหมอมีความรู้อยู่แล้วก็คือปริมาณที่คุณหมอใส่ไปอ่ะมันไม่ได้เป็นปริมาณที่แบบโอ้โห
เยอะเกินไป
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
นะคะเป็นปริมาณที่เออพอดีแล้ว
คือเรายังทานได้ปกติเหมือนคนทานทั่วไปนี่แหละถ้าเกิดเราเราไม่มีภาวะปัญหาโรคไตนะคะ
ค่ะ ค่ะ ดีไหมคะ
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นอ่ะลองค่ะลอง
อ่ะลองท่านผู้ชมอันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะคุณหมอหนูปิดไฟนะ
อ่ะเสร็จ
อ่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับ
แต่ว่าแต่ว่านะแค่จะต้องโรยผักชีกับกระเทียมนิดนึง
ทีหลังใช่ไหมหลังใส่ชามนะคะอันนี้คือเสร็จแบบเบื้องต้นเสร็จในหม้อนะคะสำหรับเมนู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซุปสมุนไพรเห็ดสามอย่างหนูเรียกชื่อถูกไหม
เห็ดสามอย่างตุ๋นสมุนไพร
ตุ๋นสมุนไพร
อ่
จีน
อ่า
าเสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูเห็ดสามอย่างตุ๋นสมุนไพรอ่าเสร็จ
เห็ดสามอย่างตุ๋นสมุนไพร
จริงๆเราต้องตกลงกันเรื่องชื่อเมนูให้เรียบร้อยก่อนไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ นึกอะไรได้พูดไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรานำใส่ชามสักครู่หนึ่งนะคะชามนี้ค่ะโอ เค
อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวร้อนวางไว้ดีกว่าค่ะ
ได้ได้
เนาะ
แล้วก็แนะนำเวลากินก็ให้กินทั้งเนื้อเห็ดแล้วก็เนื้อสมุนไพรที่ต้มด้วย
ใช
อ๋
โอเค่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ
ก็ต้มด้วยหนึ่งถ้วยครับก็แบ่งไว้กินได้สามวัน
ง่ายมาก ค่ะ
ครับ
อืมอ่ะจริงๆเราทำเป็นถ้วยเล็กให้ดูไหมเราจะได้รู้ปริมาณหลายคนบอกว่าเออ
อ่ะได้ได้
อ่ะจริงๆประมาณประมาณ สักสองสามทัพพีต่อต่อหนึ่งหนึ่งการทาน
อ๋อค่ะ
ค่ะ โสมเนี่ยเราก็ค้างๆเอาไว้ได้ค่ะเพราะว่าเพื่อเราจะตุ๋นทานครั้งต่อไปแต่เราเน้นเอาเห็ด
ค่ะ อืม
มาแทน
ค่ะ
เห็ดนี่ก็จะช่วยทำให้เราอิ่มได้ด้วยนะคะ
อ
ทานแทนืข้าวได้เลยคนที่เป็นมลพูดได้ไหมคะมล
ม
มะเร็ง
มะเร็งพูดได้ค่ะพูดได้
มะเร็ง เนี่ยอาหารที่ที่ที่แนะนำให้คนป่วยที่เป็นมะเร็งทานนะคะคือเอ่อไม่ไม่ทานพวกคาร์โบไฮเดรตพวกแป้งที่เป็นอาหารของที่มะเร็งเขาชอบนะคะเปลี่ยนมาเป็นพวกนี้แทน
ค่ะ ค่ะ อืม อ่า
อ่าไม่ต้องมีเนื้อสัตว์ด้วย
อันนี้คือปริมาณที่เหมาะแก่การรับประทานในหนึ่งครั้งและก็รับประทานแค่วันละครั้งก็เพียงพอแล้วใช่
หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง
ใช่ครับ
ไหมคะคุณหมอคะสำ
หรือถ้าเกิดต้องการภูมิคุ้มกันกระตุ้นเยอะๆก็กินสองครั้งเช้ากับเย็น
อืม โอเค
กับมื้ออาหาร
ค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะก็เหมาะกับคนที่แบบต้องการสร้างภูมิคุ้มกันต้องการแบบว่าเฮ้ยสำหรับคนที่ป่วยบ่อยๆเป็นหวัด
อืม
ใช่ค่ะ
ง่ายๆก็เมนูนี้ได้เลยทานแล้วน่าจะสดชื่นแน่นอนนะคะท่าน
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชมอย่าลืมที่คุณหมอแคร์เคยบอกไปว่ากระเทียมควรอยู่เป็นอันดับสุดท้ายเพราะว่ากระเทียมไม่ทนความร้อนนะคะ
ใส่ ที่หลัง ค่ะ
ใช่แล้ว
อยากจะให้กระเทียมออกฤทธิ์หรือออกประสิทธิภาพดีๆต้องโรย เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะอืม
อาจจะใส่นิดนึงแล้วแต่คนชอบนะคะกระเทียมแต่ถ้าเราต้องการเพิ่มภูมิคุ้มกันช่วงช่วงที่เราป่วยก็เยอะหน่อยก็ได้แต่แค่ขอโรย
ค่ะ ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นการ เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอ่ะยัง
ขอโรยนิด
ใช่
ยังยังยัง
นึงขอโรยนิดนึงค่ะ
นะคะยังยัง
เพื่อความสวยงามนะคะอาหารนี้นอกจากอร่อยเราต้องมีหน้าตาน่ารับประทานด้วย
โอเคค่ะ
อ่า
อันนี้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมคะกับเมนูเห็ดสามอย่างตุ๋นยาจีนค่ะสำหรับเมนูนี้ก็สามารถนำไปทำกันได้ง่ายมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะฝากเอาไว้ด้วยสำหรับเมนูนี้อยากชิมไหมคะ
อ่า ได้เลยค่ะ
อ่ะให้น้องให้น้องเป็นคนชิมเลยอ่าให้น้องเป็นคนชิมแล้วน้องเพราะว่าน้องเป็นคนกินยากคุณหมอ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ให้น้องดาด้าชิมแล้วให้น้องดาด้าบอกว่ารสชาติเป็นยังไง
โอ้หอมมาก กลิ่นคล้ายกระเพาะปลามากๆเลยอะค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วเขาจะมีความหนืดๆจากจากตัวเห็ดอะค่ะ
เออ ค่ะ แปลว่าเห็ดมันก็มีเหมือนมันมี
อือหือ
เป็น
เมือกมีอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อร่อยอร่อยมาก
ใช่ค่ะอันนั้นน่ะคือเบต้ากลูแคนนะคะ
ผมไหมครับ
ไม่ขมค่ะรู้สึกว่าเห็ดกรุบมากแบบอร่อยมากเลยค่ะละมุน
ไม่ผม
นี่ไงนี่ไง
ลิ้นมากใช่ค่ะ
นี่ขนาดเราทำในระยะเวลาแบบเร่งรีบนิดนึงเพราะว่ารายการเราแบบแค่สามสิบนาที
ค่ะ
น้องยังอร่อยขนาดนี้เนาะถ้าเรามีเวลาทำอยู่ที่บ้านได้ตุ๋นนานๆโอ้โห
ค่ะ
ยิ่งอร่อย
คุณภาพเขายิ่งโหดเลยสำหรับตัวแบบสมุนไพรตัวโสมนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
คะท่านผู้ชมฝากเอาไว้ด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอบคุณมากๆสำหรับเมนูนี้จากคุณหมอทำได้ง่ายๆที่บ้านเลยแล้วก็สุขภาพดีด้วยค่ะขอบคุณค่
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ะ
คะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังไม่หวัดดีค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะหนูมีน้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามิน and mineral water มอบให้คุณหมอค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
อาหารดีน้ำดื่มก็ต้องดีต้องสะอาดด้วย
ะ อ่
ถูกต้อง
นะคะคุณผู้
า
เลยค่ะ
ชมค่ะ
ค่ะ
อี พี ต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องอะไรกันฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ชุมทางฮอตโชว์